น่าสนใจที่สุด ท็อป ห้าพันสองร้อย เลื่อยยนต์เลื่อยโซ่สองจังหวะ พร้อมบาโซ่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ราคาพิเศษ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สวัสดีค่ะ ขอแนะนำอุปกรณ์เครื่องมือด้านช่างไว้ใช้ที่บ้านนะคะ ท็อป ห้าพันสองร้อย เลื่อยยนต์เลื่อยโซ่สองจังหวะ พร้อมบาโซ่ขนาด สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ดีจริงการเกษตรลดราคาเหลือเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เลื่อยยนต์พร้อมบาโซ่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ราคาถูกจับต้องได้ใช้งานได้ง่าย เหมาะสำหรับตัดไม้และกิ้งไม้ ตกแต่งทำสวนหรือใช้งานช่างไม้ ดึงสตาร์ง่ายใช้งานได้ทันทีโครงเครื่องแข็งแรงวัสดุทนความร้อนได้ดี ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน เก้าสิบห้า หรือแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบห้า โดยผสมออโตลูบสองทีในอัตราส่วน ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง ที่ใส่น้ำมันหล่อโซ่ใช้น้ำมันเครื่องทั่วไป นำเข้าตามข้อกำหนดหลักเกณฑ์ของทางกระทรวงกรมป่าไม้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย สามารถซื้อใช้ได้โดยไม่ต้องขออนุญาต เครื่องยนต์สองจังหวะ แรงม้าเต็มสูบ รอบจัดตัดสบาย บาโซ่ขนาดเศษสามส่วนแปดหาซื้อได้ทั่วไป อะไหล่เครื่องและอะไหล่ทดแทนสามารถหาซื้อได้ง่ายเป็นรุ่นใช้งานมาตรฐาน เสื้อสูบทนความร้อนได้ดีใช้งานนานต่อเนื่องพลาสติกตัวเครื่องหนาแข็งแรง วิธีใช้งานในเบื้องต้น หนึ่ง ดึงโช้คคอเข้าหาตัวเพื่อเป็นการเปิดโช้คคอน้ำมัน สอง ผลักสวิตช์ on off หรือเปิดปิด สาม ดึงชุดสตาร์ท สามถึงสี่ ที่ก่อนเพื่อไล่อากาศหรือเครื่องมีอาการจาม สี่ กดคันเร่งเล็กน้อยเพื่อให้โช้คคอดีดกลับ ห้า ดึงเพื่อสตาร์ทก็สามารถใช้งานได้ทันที โดยสรุปแล้วคุณสมบัติของสินค้านี้ที่โดดเด่นคือ ใช้งานได้ง่ายเหมาะสำหรับตัดไม้และกิ้งไม้ ตารางง่ายใช้งานได้ทันทีโครงเครื่องแข็งแรง ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน เก้าสิบห้า หรือแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า เครื่องยนต์สองจังหวะแรงม้าเต็มสูบ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ ขอขอบคุณค่ะ